สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ากองเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งประเทศไทยทุกๆท่านเลยนะคะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับข่าวสารและเรื่องราวของฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรักของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้ยอดทีมทั้ง แปด ชาติเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แอดมินก็อยากจะฝากให้ทุกท่านดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็นับว่าผู้ชนะทั้งอังกฤษและยูเครนก็จะมาเจอกันในรอบต่อไปนะคะ โดยทั้งสองทีมก็ต่างมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวค่ะ โดยทางฝั่งของยูเครนนั้นก็เบียดเอาชนะสวีเดน สองประตูต่อหนึ่งเข้ารอบ แปด ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของยูเครนที่เข้าไปถึงรอบนี้นะคะ โดยเจ้าหนูซินเชนโกในเกมนี้ได้ยิงไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์คว้าตำแหน่ง Man of the Match ในเกมนี้ไปครองค่ะ และเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าสุดปลื้มที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้ยูเครน และขอมอบชัยชนะให้กับแฟนบอล โดยซินเชนโกนะคะก็ได้กล่าวไว้ว่า อย่างแรกเลยวันนี้ผมอยากจะฉลอง เพราะเราสร้างประวัติศาสตร์ได้แล้ว ผมอยากขอบคุณแฟนบอลตลอดทั้งเกม หลังจากสามนัดแรกที่เราสมควรถูกวิจารณ์ เราก็กลับมาได้ใช้แนวทางที่เราต้องการ มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อภายในทีม พละกำลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณชกออกไปอย่างไร แต่มันอยู่ที่การยืนหยัดเรารู้ดีว่าจะเป็นเกมที่ยาก ไม่สำคัญว่าแท็กติกและแนวทางการเล่นจะเป็นอย่างไร เราต้องชนะให้ได้ เราต้องผ่านเข้ารอบให้ได้ แฟนบอลที่สนับสนุนเรามาตลอดรายการ สมควรได้รับสิ่งนี้ ก็สุดยอดเลยนะคะสำหรับผลงานเจ้าหนูซินเชนโก้ค่ะ ส่วนทางฝั่งทัพสิงโตคำรามค่ะ ทีมชาติอังกฤษนะคะ ก็ปราบอินซิเล็กเยอรมนี สองประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบไปเช่นกันค่ะ โดยมีราฮีมสเตอร์ลิงยิงไปหนึ่งประตู ซึ่งก็ทำเอาเจ้าตัวปลื้มมากๆที่ยิงได้อีกแล้ว และยกเครดิตให้เดแคนไลท์และคันวินฟิลิป สองมิดฟิลด์ที่ขยันวิ่งเป็นม้า ช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น หลังจบเกมสเตอร์ลิงก็ได้กล่าวว่าเสียงเชียร์ในสนามยอดเยี่ยมมาก เรารู้กันดีว่าต้องระเบิดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมา เวลารับมือกับยอดทีมซึ่งเราก็ทำมันออกมาได้ในวันนี้ การได้ทำประตูเพื่อประเทศชาติมันพิเศษเสมอ และตอนนี้มันก็เป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากสำหรับผม ผมดีใจที่ยิงประตูได้อีก จากนั้นก็ชะงักไปเสี้ยววินาที ภาวนาว่าอย่าล้ำหน้าเลย ผมมีความสุขจริงๆที่มันเป็นประตู และทำให้เราเป็นผู้ชนะในวันนี้ เรารู้ดีถึงความดุดันในเกมที่เราทำมันได้ และมีไม่กี่ทีมหรอกที่รับมือกับมันได้ สองมิดฟิลด์ของเราอย่างเดเคนไลท์และคันวินฟิลิป อย่างกับว่าเขากินหญ้าเป็นอาหาร พวกเขาวิ่งเป็นม้าไม่มีหยุดเลย เราจะสู้ไปกันทีละเกม ตอนนี้เป็นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย และโฟกัสไปที่เกมต่อไป ก็สุดยอดเลยนะคะสำหรับเจ้าหนูลิงของเรา ส่วนอีกหนึ่งประตูนั้นนะคะ ก็เป็นประตูจากที่แจ็คกิลลิตได้แอสซิสต์ให้กับแฮร์รี่เคนโหม่งเข้าไปค่ะ อังกฤษจะเจอกับยูเครนในวันเสาร์นี้เวลาตีสอง เพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าเชียร์ทีมไหนดีคะ ส่วนข่าวต่อไปค่ะ เห็นด้วยไหม บ่อนเทใจยกอังกฤษเต็งหนึ่งแชมป์ยูโรทุกสำนัก สกายเบ็ดรวมไปถึงร้านรับพนันถูกกฎหมายของสหราชอาณาจักรทุกสำนักนะคะ ก็ได้เห็นตรงกันเปิดราคาต่อรองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ หลังได้ แปด ชาติสู่รอบก่อนรองชนะเลิศครบถ้วนแล้ว โดยยกให้อังกฤษเป็นเต็งหนึ่งเพราะทางสะดวกส่วนทางสเปนก็ถูกยกเป็นเต็งสองค่ะ โดยสิงโตคำรามที่เพิ่งปราบเยอรมันมาในรอบ สิบหก ทีม สองประตูต่อศูนย์วันนี้ก็กลายเป็นเต็งหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าคู่แข่งใน bracket ล่างล้วน ฟีฟ่า ranking ต่ำกว่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยูเครนซึ่งต้องเผชิญหน้ากันในรอบ quarter final หรือจะเป็นผู้ชนะระหว่างสาธารณรัฐเช็กกับเดนมาร์ก ส่วนเต็งสองก็ได้แก่สเปนค่ะ ดีกรีเป็นแชมป์ยุโรป สาม สมัย แม้อยู่ bracket บนที่มีคู่แข่งหินหินเหลืออย่างเบลเยียม อิตาลี แต่บ่อนก็มองเรื่องเส้นทางได้เปรียบเพราะกว่าจะดวลของแข็งก็รอบตัดเชือก อีกอย่างด่านรอบก่อนรอง เป็นสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่มามืดซึ่งพลิกชนะฝรั่งเศสเข้ามา ก็ถือว่ากระทิงดุนั้นก็ยังดูดีกว่า ส่วนเต็งรองลงมาในสายตาของบ่อนก็ได้แก่อิตาลีนั่นเองนะคะ ซึ่งสามทีมเต็งที่จะได้แชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ นั้นนะคะ ก็ได้แก่ หนึ่ง อังกฤษ สอง สเปน และ สาม อิตาลีค่ะ แต่เพื่อนๆเรือใบสีฟ้าเห็นด้วยไหมคะ ส่วนข่าวต่อไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเรือใบสีฟ้านะคะ เมื่อแฟร์นันดินโญ่ได้ตัดสินใจยอมเซ็นสัญญากับเรือออกไปอีกหนึ่งปีค่ะ ซึ่งก็นับเป็นฤดูกาลที่เก้าแล้วกับเรือใบสีฟ้าในวัย สามสิบหก ปี ซึ่งหลังจากที่ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้ว แฟร์นันดินโญ่ก็ได้กล่าวว่าทั้งในหัวใจและในใจของผม คิดว่างานนี้มันยังไม่จบ เพราะอย่างนั้นผมเลยตัดสินใจอยู่ต่ออีกปีนึง และพยายามช่วยสโมสรให้ไปถึงเป้าหมายที่พวกเราได้วางเอาไว้ในมุมมองของผมแล้ว เราทำได้นะ เรายังพัฒนาได้อีก และไปให้ถึงเป้าหมายเหล่านั้น แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผมและครอบครัวที่จะได้อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ต่อไปอีกปีนึง ถ้าผมยังทำได้แบบเดิม คอยนำทางพวกเขาทั้งในและนอกสนาม ช่วยให้พวกเขาพัฒนาขึ้น และโชว์ฟอร์มให้ดีขึ้นในแต่ละเกม ผมก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในทีมเลยละ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่าดีใจที่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้อีกหนึ่งปี รอคอยที่จะเดินทางต่อไปและเพื่อบรรลุเป้าหมายมากมาย ผมอยากจะขอขอบคุณพระเจ้า ครอบครัวของผม เพื่อนร่วมทีม ทีมงาน และขอขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆที่น่าทึ่งของเราที่สนับสนุนผมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะกับแฟร์นันดินโญ่ที่ตกลงต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีกหนึ่งฤดูกาลค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยค่ะ เชซุสพร้อมย้ายเปิดทางเคน และยูเวนตุสเล็งเป้าหมายเบอร์หนึ่ง โดยล่าสุดกาเบรียลเคซุสก็ยินดีย้ายออกจากทีมเพื่อเปิดทางให้กับแฮร์รี่เคน ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการคว้าตัวมาล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้า ตามรายงานล่าสุดของสื่ออิตาลีอย่างลากาเซตาเดลโลสปอร์ตนะคะ โดยก็ได้เปิดเผยว่ากาเบรียลเคซุสตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของยูเวนตุสภายใต้การคุมทีมของแม็กซ์อัลเลกรีผู้จัดการทีมคนใหม่ในการเสริมทัพเพื่อฤดูกาลหน้า ซึ่งก็มองถึงสไตล์การเล่นของกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปี นั้นยังเล่นไม่เข้าแผนของเป๊ปกัวดิโอลา และเชซุสเองก็ดูไม่มีปัญหานะคะ ถ้าหากสโมสรจะขายเขาออกไปเพื่อระดมทุนไปซื้อแฮร์รี่เคนเข้ามา และตัวเขาก็พร้อมที่จะย้ายออกเพื่อไปร่วมทีมยูเวนตุสเช่นเดียวกันค่ะ แล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าเห็นด้วยไหมกับข่าวนี้ ไปต่อกันที่ข่าวนี้กันเลยค่ะ สื่อจับตามองเรื่องการย้ายทีมหลังจากที่แจ็คกิลลิตได้ลบสามทวิตที่เคยเย้ยเรือออกจนหมดนะคะ ซึ่งสื่อก็มองว่าดีลนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้น เพราะเจ้าตัวได้ไล่ลบทวิตเก่าๆสามทวิตในปี สองพันสิบสอง ที่เขาเคยเยาะเย้ยทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งจนหมดว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าเขาอาจกำลังเตรียมตัวย้ายมาเล่นให้กับทีมเรือใบสีฟ้าในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ค่ะ จากการเปิดเผยของ City Extra ซึ่งข้อความที่ถูกลบก็อย่างเช่นว่า ว้าว ขอคารวะหลุยส์ซัวเรส ช่างเป็นแฮตทริกที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ฉันพูดเสมอว่าซัวเรสเก่งกว่าอาเกโร แฮชแท็กหลุยส์ซัวเรส ส่วนอีกข้อความหนึ่งนะคะ ก็มีอยู่ว่าแมนซิตี้พบลิเวอร์พูล ผมขอเชียร์ลิเวอร์พูลกันแล้วกัน เครื่องจักรสีแดง ทายสกอร์กันมาหน่อยสิ ค่ะ แล้วก็ข้อความสุดท้ายนะคะ ก็ได้โพสต์ว่าฟุตบอลยังได้ลุ้นต่อ ขอให้ยูไนเต็ดชนะ และซิตี้แพ้ ฉันไม่สามารถทนดูแมนซิตี้เป็นแชมป์ลีกได้ ฮ่าฮ่าฮ่า วิลล่าสู้ๆ ค่ะ ก็ไล่ลบจนหมดแบบนี้ มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ก็ตามลุ้นหลังจบฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ก็มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วนะคะ สื่อดังประจำเมืองแมนเชสเตอร์อย่าง Manchester Evening News ค่ะ ก็ได้ออกมารายงานว่า แจ็คแฮร์ริสันเตรียมย้ายซบลีดถาวรในสัปดาห์นี้ โดยค่าตัวอยู่ที่ สิบห้า ล้านปอนด์ค่ะ หลังจากที่เรือใบสีฟ้าปล่อยให้ยุงทองลีดยูไนเต็ดได้ยืมตัวมาร่วม สาม ฤดูกาลแล้ว แล้วก็ได้ตกลงซื้อขายกันในที่สุด ส่วนลูคัสเอนเมซ่านะคะ ก็เตรียมย้ายออกไปร่วมสโมสรในบุนเดสลีกา โดยมีแอร์เบไลซิกนะคะ เป็นตัวเต็งที่จะคว้าไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราวๆ แปดจุดห้า ล้านปอนด์ค่ะ ทั้งนี้เชื่อว่าแมนซิตี้กำลังระดมทุนรวบรวมไว้เพื่อซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้นั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามในทุก อี พี และมาคอยคอมเมนต์พูดคุยกัน และอย่าลืมนะคะ กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ